สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง พระอสีติองค์ที่เจ็ดสิบสาม ประวัติ พระโสณกุฏิกัณณเถระ บุพกรรมในอดีต ท่านพระโสณ กุฏิ กัณณเถระ ครั้งพระพุทธเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ไปวิหารกับมหาชน ยืนฟังธรรมอยู่ท้ายบริษัท เห็นพระศาสดา ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งผู้ยอดของเหล่าภิกษุ ผู้มีวาจาไพเราะ จึงคิดว่าแม้เราก็ควรเป็นยอดของเหล่าภิกษุ ผู้มีวาจาไพเราะ ในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคตกาล จึงนิมนต์พระทศพลถวายทานเจ็ดวัน ได้กระทำความปรารถนาว่า ข้าพระเจ้า พระองค์ทรงตั้งภิกษุใด ไว้ในตำแหน่ง ผู้มีวาจาไพเราะ วันสุดท้ายในวันที่เจ็ด วันนับแต่นี้ ขอข้าพระองค์พึงเป็นเหมือน อย่างภิกษุนั้น ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ด้วย ผลแห่งกุศลกรรมนี้ พระศาสดาทรงเห็นว่า ไม่เป็นอันตรายสำหรับความปรารถนานี้ จึงทรงพยากรณ์ว่าท่านจะเป็นยอดของเหล่าภิกษุ ผู้มีวาจาไพเราะ ในศาสนา พระพุทธโคดม ในอนาคตกาลแล้วเสด็จกลับ ฝ่ายท่าน กระทำความดีจนตลอดชีวิต เวียนว่ายในเทวโลกและมนุษย์โลกตลอดแสนกัป สมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลนี้ ท่านมาบังเกิดเป็นบุตรของ อุบาลีชื่อว่า กาลี ผู้โสดาบัน ในกรุงราชคฤห์ เดิมชื่อว่าโสนะ เพราะเหตุว่า ท่านประดับเครื่องประดับ ที่หูมีค่าถึง โกฏหนึ่ง จึงได้มีคำว่า กุติกันนะ ตามหลังเป็นโสนะกุติกันนะ เมื่อครั้ง พระมหา กันตยนะอาศัยอยู่ ที่เขาชื่อว่าปวัตตะ แขวงเมืองกุรุรคระ ใน อวันตีชนบท มารดาของโสนกุติกันนะ ได้เป็น อุปทายิกา ของท่าน เมื่อโสนกุติกันนะ เจริญวัยแล้ว ได้ฟังพระธรรมเทศนา ของท่านเกิดความเลื่อมใส ได้แสดงเป็นอุบาสกและเป็นผู้อุปถากทานด้วย ขอบวชกับท่านพระมหากัจจายนะ ครั้นต่อมา โสน กุฎีกันนะ มีความปรารถนาจะบวช จึงเข้าไปหา ท่านพระมหากัจจายนะ บอกความประสงค์ของตนให้ท่านทราบ ท่านได้ ชี้แจงแก่โสนอุบาสก ถึงการประพฤติพรหมจรรย์ว่า ลำบากอย่างไรแนะนำให้บำเพ็ญ ศาสนปฏิบัติในทางฆราวาส แต่โสนอุบาสก มีศรัทธาแรงกล้า ถึงแม้จะทราบว่าลำบากอย่างไร ก็ยังปรารถนาเพื่อจะบวชอยู่ จึงได้อ้อนวอนขอให้ท่านสงเคราะห์ อยู่เนืองๆในที่สุด พระมหากัจจายนะ ก็ให้บวชเป็นสามเณรเท่านั้น เพราะในอวันตีชนบท มีภิกษุน้อยจะหาสงฆ์มีจำนวนสิบรูป ที่เรียกว่า ทะสวัก ให้อุปสมบทได้ยาก โดยล่วงไปสามปี โสนกุติกันนะ จึงได้อุปสมบท เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ก็ศึกษาเล่าเรียนกรรมฐาน ในสำนักอุปัชฌาย์ ท่านไม่ประมาทอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็สำเร็จ พระอรหัตผล เป็นพระอเสขบุคคล ในพระพุทธศาสนา พระมหากัจจายนะ เถระ ฝากทูลถามสิกขาบท บางประการ เพราะยังไม่เคยเห็นพระศาสดาเลย ท่านจึงลาพระมหากัจจายนะเถระ เพื่อไปเฝ้าพระศาสดา พระมหากัจจายนะเถระ ก็อนุญาตและสั่งให้ไปถวายบังคม พระศาสดาด้วยเสียงกล้าว ตามคำของท่าน และให้กราบทูลถึง การปฏิบัติพระวินัยอย่างบาง การปฏิบัติพระวินัยบางอย่าง อันไม่สะดวกแก่ ภิกษุผู้ในชนบทนั้น มีการอุปสมบทเป็นต้น เพื่อจะได้รับ พระพุทธานุญาตจากพระบรมศาสดา ครั้นพระอุปัชฌาย์แล้วครั้นลาพระอุปัชฌาย์แล้ว จัดแจงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวร ออกจากอวันตีชนบท ไปเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ในพระนครสาวัตถี ครั้งถึงที่ประทับแล้ว ถวายบังคมพระศาสดา นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง พระองค์ตรัส ปฏิสัน ถาระ ตามสมควรแล้ว รับสั่งให้อานนท์จัดแจงที่พักให้ ในพระคันธกุฎีเดียวกับพระองค์ แสดงพระสูตรแสดงวัตถุแปดประการด้วยเสียงอันไพเราะ ในเวลาราตรีจวนจะสว่าง พระบรมศาสดาทรงรับสั่ง ให้ท่านถวาย พระธรรมเทศนา ท่านให้แสดงพระสูตรอันแสดงวัตถุแปดประการ ด้วยเสียงอันไพเราะ พระองค์ทรงสดับแล้ว ตรัสสาธุการชมเชยว่า ดีละดีละภิกษุ ธรรมเธอเรียนได้ ดีแล้ว เทศนา ในเวลาที่เราแสดงแล้วก็ดี ในวันนี้ก็ดี เป็นอย่างเดียวกัน เทียว ไม่ขาด ไม่เกินเลย ฝ่ายพระเถระ เห็น เป็นโอกาสดีแล้วถวายบังคมพระศาสดา ตามคำขอของพระอุปัชฌาย์ ทูลขอพรทุกอย่าง ตั้งแต่การอุปสมบทด้วยคณะ ครบห้า และพระศาสดา ทรงประทานให้ ต่อมา พระเถระถวายบังคมตามคำของอุบาสิกามารดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกา ส่งผ้ากำพลผืนนี้ มาเพื่อปูลาดพื้น ในพระคันธกุฎี ที่ประทับของพระองค์ แล้วถวายผ้ากำพลนั้น แล้วลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายบังคม กลับมายังสำนัก พระมหากัจจายนะตามเดิม ครั้นกลับมาแล้วได้แสดงพระธรรมเทศนา ที่ได้ถวายแก่ พระบรมศาสดา ให้มารดาของท่านฟังโดยทำนองเดียวกันนั้นอีก เอกตทัคคะในทางผู้มีวาจาไพเราะ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีวาจาไพเราะ กัลยาณวากะ กะระนานัง ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ